ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะก็มาพบพ้อกับสาวเนยอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงประเด็นของยายเวอร์นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่ามีประเด็นว่าลางานสองวันแต่กลับไม่มางานเป็นอาทิตย์ค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดติดต่อได้แล้วก็มีกระแสออกมาต่างๆนานานะคะว่ายายเวอร์สิออกจากวงบ่หรือว่าบอสโจไล่ยายเวอร์ออก หรือว่ามีเหตุจำเป็นอิหยังที่บ่มาเฮ็ดงานในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง ก็ล่าสุดนะคะ สาวเนยก็เห็นโพสต์เมื่อวานเนาะที่ว่ายายเวอร์โพสต์ว่ากำลังเดินทางไปที่บางพลีเพื่อที่จะไปทำการแสดงพี่น้องแล้วคนก็คิดไปว่ายายเวอร์สิไปเซอร์ไพรส์บ่ไปขึ้นการแสดงอยู่ที่บางพลีที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไป on tour ทางภาคกลางเนาะค่ะในช่วงนี้ของมื้อคืนที่ผ่านมาแล้วก็มีกระแสว่ายายเวอร์จะกลับมา แต่ก็ยังบ่เห็นยายเวอร์ล่าสุดค่ะพี่น้องประมาณเวลาตีสี่หลังจากที่บอสโจทำการแสดงเสร็จแล้วบอสโจกับเสี่ยนนท์นะคะก็ได้มานั่งไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดชี้แจงประเด็นของยายเวอร์ตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้สาวเนยก็สิมาสรุปจบนะคะว่าไลฟ์สดเพิ่นเพิ่นเว้าถึงอีหยังประเด็นหลักๆที่เพิ่นมาเว้ามันคืออีหยังเหตุผลที่ยายเวอร์บ่มาแสดงแล้วก็ต่อไปนี้สรุปแล้วยายเวอร์จะอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไหมหรือว่าจะยังไงต่อ จากที่สาวเนยนั่งฟังนะคะที่ไลฟ์อ่าบอสโจออกมาไลฟ์สดเพิ่นก็บอกถึงทำนองว่าทุกอย่างในวงนะคะพี่น้องมันต้องมีกฎเกณฑ์ค่ะวงทุกวงไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องมีกฎมีเกณฑ์บ่แม่นว่าเห็นหัวหน้าเป็นแค่หัวหลักหัวตอเห็นหัวหน้าสำคัญก็ต่อเมื่อตอนที่คุณอยากเข้ามาในวงแต่พอคุณอยากออกหรือว่าอยากไปไสคุณกลับบ่เห็นหัวหัวหน้าวงคนนี้ค่ะพี่น้องคำว่ากฎเกณฑ์ในวงนะคะมันก็ต้องมีอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นวงหมอลำวงใดเฮ็ดหยังให้คิดถึงหัวหน้าวงให้หลายๆพี่น้องอันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆคันเว้าถึงประเด็นยายเวอร์นะคะยายเวอร์เพิ่นเคยพลาดมาแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นเคยพลาดในหลายเรื่องบ่ว่าสิเป็นเรื่องยาเรื่องหยังต่างๆนะคะที่คันคนที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีก็สิพอรู้ว่ายายเวอร์เคยว่าสิออกไปครั้งหนึ่งแล้วเรื่องยานี่นะคะพี่น้องแต่ว่าทางบอสโจยมนินทร์ก็ให้โอกาสให้โอกาสยายเวอร์เพื่อที่จะกลับมาแสดงเป็นตลกในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งอันนี้สำหรับ เอฟ ซี คนใหม่อาจจะบ่เข้าใจบางคนเข้ามาเป็น เอฟ ซี ใหม่บ่เข้าใจมาว่าให้หัวหน้าวงจั่งซั้นจั่งซี้ทั้งๆที่ยังไม่รู้อ่าเขาข้อมูลจริงๆว่ามันเคยเป็นมายังไงนะคะที่เพิ่นออกมาเว้าในมื้อคืนแถลงการณ์มื้อคืนนะคะตีสี่ทางอ่าช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบอกว่าที่เพิ่นออกมานี่ออกมาพูดปกป้ององค์กรสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนั่นก็คือ เอฟ ซี หน้าใหม่ค่ะพี่น้องที่เพิ่งมาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ยังบ่ทันได้รู้ถึงความเป็นมาของวงสาวน้อยว่ามันเคยเกิดอิหยังขึ้นมาค่ะพี่น้อง เรื่องหย่าเรื่องหยังให้โอกาสมาหลายรอบเพิ่นว่าจั่งซี้อันนี้สาวเนยสิลิสต์มาให้พี่น้องฟังเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเรื่องหย่าเรื่องหยังให้โอกาสมาหลายรอบ บอสโจนะคะ สังเกตยายเวอร์มาตลอด ในช่วงที่ให้โอกาสมาสังเกตมาตลอดสังเกตพฤติกรรม สังเกตความเป็นอยู่นะคะ บอสโจก็บอกว่าไม่ได้ปรับอ่าปักปำบ่ได้ออกมาเว้าให้คนซังยายเวอร์ แล้วก็ขอย้ำว่าไม่ได้ให้ทุกคนเกลียดยายเวอร์ ออกมาเพื่อที่จะปกป้ององค์กรแค่นั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ห้ามไปซังยายเวอร์แล้วก็ห้ามซังผมคือกัน เพราะว่าทุกอย่างมันมีกฎมีเกณฑ์เพิ่นว่าจั่งซี้ไม่ให้พูดให้เกลียดยายเวอร์ ฟังแล้วต้องเป็นกลางคนที่ฟังอยู่นี่นะคะสาวเนยอธิบายอยู่นี่ก็ต้องฟังแล้วต้องเป็นกลางในการรับฟังเนาะว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ในมื้อนี้นะคะ ในฤดูกาลนี้ในช่วงนี้ยายเวอร์ก็เอิ้นได้ว่าสิหมดสัญญาแล้วค่ะพี่น้องสัญญาสามปีน่าจะหมดในฤดูกาลนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ต่อไปนี้ก็เหลือเพียงแค่สัญญาใจ เมื่อคืนยายเวอร์ไปหาบอสโจที่บางพลีจริง ๆนะคะ ไปหาอีหลีแล้วเพิ่นก็ได้สอบถามกับยายเวอร์ค่ะพี่น้อง เพิ่นสอบถามยายเวอร์ว่า ยายเวอร์น่ะ ไปไสเพิ่นถามถึงปัญหาว่าเป็นหยังคือบ่มาแสดงลางานสองมื้อเป็นหยังคือเสียไปหลายมื้อแท้เพิ่นก็ถามทุกอย่างค่ะ แล้วต่อมาก็เป็นการประชุมค่ะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นถามปัญหาจากยายเวอร์เสร็จแล้วเพิ่นก็มานั่งประชุมกับวงตลกค่ะ กับคนที่ได้รับบทบาทเป็นตลกนั่งประชุมว่าสิเอาจั่งใดต่อลงมติกันพี่น้อง ลงมติกันภายในวงว่าจะเอายังไงต่อกับยายเวอร์ดี เพิ่นว่าจั่งซี้ ลงมติแล้วนะคะว่าบอสโจสรุปแล้วค่ะ เพิ่นบ่ได้ไล่ยายเวอร์ออกเด้อค่ะ อันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจในจุดจุดนี้ บอสโจก็ย้ำค่ะเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดสาวเนยก็สิย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ขอให้ทุกคนเข้าใจในจุดจุดนี้ว่าบอสโจไม่ได้ไล่ยายเวอร์ออกนะคะ แต่ว่าให้คิดซะว่าตอนนี้นะคะ จนถึงปิดฤดูกาลอีกเดือนกว่านี่อีกบ่พอเดือนเนี่ยเพิ่นว่า ถือซะว่ายายเวอร์คลาดโทษเพิ่นว่าจั่งซี้คลาดโทษหยังว่าติคันอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคันเปรียบเทียบใส่นักฟุตบอลนั่นก็คือยายเวอร์ถือใบเหลืองค่ะพี่น้อง ตอนนี้ถูกใบเหลืองโดนตักเตือนพฤติกรรมที่กระทำลงไปโดยที่ไม่เห็น เห็นหัวหน้าเป็นหัวหลักหัวตอนั่นนะคะ พี่น้อง เอาง่ายๆก็คือติดใบเหลืองนั่นนะคะ พี่น้อง ฤดูกาลหน้าถึงสัญญาสิหมดแล้วยังเหลือสัญญาใจเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าเรายังมีบุญต่อกันมีบุญสมพงษ์กันกับยายเวอร์เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คงมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีก ยินดีต้อนรับ อันนี้เพิ่นว่าบอสโจเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ฤดูกาลนี้ขอพักไว้ก่อน เพราะว่าติดใบเหลือง ติดใบตักเตือนอยู่ เพราะว่าพฤติกรรมที่ทำก็คือมันทำให้หลายๆคนบ่ว่าสิเป็นชาวเน็ตนะคะ เสียงแตกไปหลายฝักหลายฝ่ายมากๆค่ะพี่น้อง ฤดูกาลหน้ายังดียินดีต้อนรับเสมอเพิ่นว่าจั่งซี้ ให้กลับไปทบทวนกับของให้ยายเวอร์นะคะ กลับไปทบทวนตัวเองในสิ่งที่กำลังทำหรือสิ่งที่กำลังคิดในตอนนี้ค่ะ ฮักกันค่ะพี่น้องฮักแต่ก็ต้องจากลาเพิ่นว่าจั่งซี้ เออเพิ่นว่าฮักแต่ก็ต้องจากลา จะไม่ให้ผมแข็งไม่ได้จะบอกว่าบอสโจทำไมไม่ใจดีคันให้บอสโจใจดี แต่ว่าองค์กรไปบ่รอดเพิ่นก็บ่อยากใจดีค่ะพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้คันผมใจดีแล้วองค์กรไปบ่รอด ผู้ใดคิดสิมาก็มาผู้ใดคิดสิไปก็ไปจั่งซี้บ่องค์กรผมก็มีกฎมีเกณฑ์เด้อครับเพิ่นว่าจั่งซี้บ่แม่นว่า คุณคิดสิมาคุณก็มาคุณคิดสิไปคุณก็ไป แล้วการแสดงตลก ตั้งแต่ยายเวอร์ไม่มาคันว่าไปแสดงในภาคกลางหรือว่า on tour ทางภาคตะวันออกอันนี้ก็พอเข้าใจว่าเพิ่นบ่มีสคริปต์ตลก มันต้องตัดตลกออก เพราะว่าต้องแสดงถึงตีหนึ่งตีสองแต่วันไหนที่ไปทางภาคอีสาน ไม่มีตลกมันทำให้บอสโจเสียความรู้สึกเฮ็ดให้หลายๆเอ่อขออภัยค่ะพี่น้อง ลิ้นพันกันแล้วเฮ็ดให้หลายๆคนน่ะ สอบถามเข้ามาว่าเป็นหยังมื้อนี้คือบ่มีตลก ตัดตลกออกเฮ็ดหยัง เป็นหยังจั่งตัดออกว่าติสำหรับยายเวอร์นี่เป็นตลกตัวสำคัญในสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เป็นคนพากย์อ่าตลกอ่าคูหลูนางอวบอะค่ะพี่น้องคันสาวเนยจำบ่ผิดนะคะ ตลกเนี่ยก็ต้องขาดยายเวอร์ไปไม่ได้ ถ้าขาดยายเวอร์ไป มันก็เหมือนว่าตลกไม่สามารถดำเนินการได้ เพิ่นก็ต้องตัดตลกออกไป คือจั่งสาวเนยไปเบิ่งมาล่าสุดอยู่ทางอ่าเมืองเลยเพิ่นก็ต้องตัดตลกออกไป เพราะว่าวันนั้นยายเวอร์ไม่มา มันก็เฮ็ดให้หลายๆคนที่ไปเบิ่งเสียสิทธิ์ในการที่จะเบิ่งตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ถ้าคุณจะออกฤดูกาลหน้า อันนี้ก็ไม่ว่า แต่ขอให้จบฤดูกาลนี้ก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้สิได้มีแบบช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย เอาคนอื่นมาซ้อมแทนนะคะพี่น้อง หลายๆคนก็ว่าบอสโจคือบ่ให้โอกาสแหน่ แล้วทำไมคนอื่นที่ขาดงานไปนานๆทำไมไม่เห็นว่าให้แบบนี้เลยทำไมว่าให้แต่ยายเวอร์ เอฟ ซี บางคนที่เพิ่นบ่เข้าใจบอสโจก็บอกว่าหมู่เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าข้อยบ่ว่า สมัยแต่กี้มันบ่มีโซเชียลจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง สมัยแต่กี้มันบ่มีโซเชียลแบบนี้ข้อยก็บ่อยากโพสต์แต่ข้อยก็ยังมีกฎเกณฑ์กับคนในวงของข้อยอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่ ก็พอเข้าใจแล้วเนาะค่ะว่ามันเกิดอิหยังขึ้น มื้อนี้ก็มาสรุปในเชิงที่ว่าสรุปแล้ว บอสโจยมนินทร์ไม่ได้ไล่ยายเวอร์ออกนะคะ แต่ว่าให้กลับไปทบทวนตัวเองในฤดูกาลนี้ นี่ล่ะค่ะอีกบ่กี่เดือนอีกบ่กี่มื้อเนี่ยสิจบฤดูกาลแล้วให้กลับไปทบทวนกับของว่าสิ่งที่เฮ็ดนี่มันเป็นจั่งใดมันดีหรือบ่ดี พฤติกรรมก็ต้องปรับเปลี่ยนค่ะพี่น้อง ซึ่งจากที่เพิ่นโพสต์แล้วเห็นสาวเนยไปเห็นคอมเมนต์เพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นก็บอกไปในเชิงเดียวกันค่ะเพิ่นบอกว่า เช้านี้ได้มาฟังแล้วค่ะ ฟังจากหัวหน้าวงพูดแล้วก็น่าคิดหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลกหรือนักร้องหรือแดนเซอร์ ถ้าช่วงมีงานเยอะๆ ต้องลุยงานช่วยการไปก่อน ถ้าคิดว่าต้องออกจากวง สาวน้อยก็ต้องให้จบงานจบฤดูกาลไปก่อนนะคะ หรือถ้าใครคิดจะออกกลางฤดูกาลก็บอกว่าให้ไปมาลาไหว้หัวหน้าวงก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใจดีเสมอเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันก็คือเพิ่นว่าล่ะค่ะบอสโจยมนินทร์ควบคุมคนเป็นสองร้อยสามร้อยคน ทุกอย่างต้องมีกฎมีเกณฑ์บ่ว่าเห็นหัวหน้าเป็นหัวหลักหัวตอ เห็นหัวหน้าสำคัญเฉพาะตอนที่คุณอยากเข้ามา แต่ตอนคุณจะออกคุณบ่เห็นหัวหน้าสำคัญเลย อันนี้ก็ฝากถึงหลายๆคนนะคะบ่แม่นแต่ยายเวอร์คนเดียวค่ะพี่น้อง ซึ่งหมู่บ้านยายเวอร์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ไปทางบางพลีแล้วแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวว่าขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยหลังจากที่มีคนห่วงใยว่ายายเวอร์เสียไปไส แล้วก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะ โพสต์หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่ายรูปอ่า เป็นเวทีสาวน้อยแล้วก็โพสต์ว่า ประมาณว่ากลับบ้านกันเถอะค่ะพี่น้อง จนเฮ็ดให้หลายๆคนสงสัยว่าสรุปแล้วยายเวอร์สิอยู่หรือสิไป นั่นแหละค่ะ สรุปแล้วก็คือ ตอนนี้ติดใบเหลืองค่ะพี่น้องต้องถาเบิ่งว่าฤดูกาลหน้าเพิ่นสิเอาจั่งใดต่อเพิ่นสิยังอยู่ในวงคือเก่าบ่ถือว่าบอสโจน่ะให้โอกาสแล้วนะคะ เพิ่นก็ใจดีระดับหนึ่งบ่แม่นว่าเพิ่นใจร้ายใจมารขนาดนั้น แต่ที่เพิ่นต้องเฮ็ดเพิ่นต้องออกมาปกป้ององค์กรออกมาเว้าเพื่อที่จะบ่ให้ทุกคนเข้าใจองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงผิดค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะสาวเนยก็ขอสรุปไว้เพียงส่ำนี้ไผอยากคอมเมนต์อิหยังก็คอมเมนต์ลงไปใต้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะพี่น้อง หรือว่าสาวเนยเว้าอิหยังผิดพลาดประการใดก็ตักเตือนกันได้ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง